วิธีส่งรูปใน LINE แบบคมชัดมีด้วยกัน 2 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 คือส่งแบบต้นฉบับค่ะ วิธีที่ 2 ส่งเป็นแบบไฟล์นะคะ เหมาะสำหรับใครที่จะส่งรูปไปปริ้นนะคะ ไปล้างนะคะ ถ้าใครต้องการรูปที่คมชัดนะคะ แนะนำให้ส่งเป็นไฟล์ค่ะ ส่งเป็นไฟล์เข้าร้านถ่ายรูปก็ได้ เขาสามารถปริ้นต้นฉบับจากคอมได้เลยนะคะ มาดูวิธีกันค่ะ วิธีส่งภาพใน LINE ให้คมชัดนะคะ แบบที่ได้ต้นฉบับเลยนะคะ สามารถส่งได้ 2 วิธีค่ะ ไปที่แอปของ LINE นะคะ ไปที่แชทของเพื่อน ถ้าเราต้องการที่จะส่งรูปหาเพื่อนนะคะ ไปที่แกลเลอรี่ค่ะ ก่อนที่เราจะส่งรูปให้เพื่อนนะคะ แตะเลือกรูปมา ก่อนที่จะส่งออก อย่าลืมให้ตรวจดูตรงนี้ มีคำว่าต้นฉบับอยู่ตรงนี้ เราแตะต้นฉบับแบบนี้เลย เวลาที่เราส่งรูปไปนะคะ เราจะได้ภาพเป็นต้นฉบับเลย โดยจะไม่บีบไฟล์ให้เล็กลงนะคะ เราจะได้ภาพแบบคมชัดเลยนะคะ วิธีที่1นะคะ คือเลือกต้นฉบับค่ะ แล้วส่งออกไป ในส่วนของวิธีที่2นะคะ ให้เรากดไปที่เครื่องหมายบวกนะคะ แตะไปที่เครื่องหมายบวก แล้วเลือกไฟล์ ก็ดูว่าเราจะส่งรูปไหนนะคะ ให้เพื่อน รูปแบบคมชัดได้ต้นฉบับนะคะ ให้แตะรูปไปแบบนี้ แล้วก็ส่งนะคะ ต้องการส่งไฟล์นะคะ แบบนี้เลย กดตกลง แล้วเพื่อนก็จะได้รูปของเราแบบเป็นไฟล์เต็มแบบนี้นะคะ ต้นฉบับเลย ภาพจะไม่บีบนะคะ ความละเอียดที่เราถ่ายจากกล้องเราเท่าไหร่ เพื่อนก็จะได้รับตามนั้นเลยนะคะ สามารถกดเปิดดูได้นะคะ เวลาที่ส่งออกมานะคะ เปิดจากแกลเลอรี่นะคะ แบบนี้ค่ะ ความละเอียดของภาพนะคะ ก็จะไม่ลดหายไปไหนนะคะ จะเห็นทุกมุมเหมือนกับกล้องเราเลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ภาพถ่ายเนี่ย ถ้าเครื่องเรารองรับไฟล์ได้น้อยกว่าของเพื่อนนะคะ เวลาส่งมานะคะ พวกไฟล์ภาพต่างๆนะคะ เขาก็จะลดสเปคลง ก็จะบีบลงนะคะ อันนี้ถ้าเราส่งแบบต้นฉบับแบบนี้ เราจะเห็นภาพที่สวยงามเหมือนกันกับเครื่องเพื่อนเลยนะคะ วิธีส่งรูปทั้งสองวิธีนี้นะคะสำหรับใครที่ส่งรูปหาเพื่อน เพื่อนก็จะได้รูปที่สวยงามตามที่เราถ่ายจากกล้องเราเลยนะคะ ไม่เกี่ยวว่ามือถือเราจะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ ถ้าเราส่งแบบต้นฉบับนะคะ หรือส่งแบบไฟล์ก็จะได้ไฟล์แบบต้นฉบับไปเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ